กินอะไรอีกกินอะไรอีกดีอ่ะคือตอนนี้ก็เต็มมือแล้วนะ โอ้ย โอ้ย
โอ้ยเป็นวุ้น
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดศาลเจ้า ซึ่งเป็นเหมือนเป็นตลาดเก่าแก่ของตัวเมืองสุราษฎร์ธานี ก็หลังจากที่หาที่จอดรถแล้วนะ ก็จอดรถในอะไรวัดไซนะ เสียค่าที่จอดรถ10 บาท แล้วเดี๋ยวไปหาของกินก่อน
ภายในตลาดศาลเจ้านะคะ ก็มีของกินเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย แต่ร้านแรกที่เราจะแวะนะคะ นั่นก็คือร้านขนมจีนน้ำยา ซึ่งมีคนแนะนำเรามาอีกทีนึง เราก็เลยเอ๊ะไหนๆแนะนำมาแล้ว เราก็ต้องไปลองดูนะคะ ว่าอร่อยจริงหรือเปล่า นี่เห็นไหม อันนี้อร่อยมากนะคะ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงด้วย หลังจากที่เรากินขนมจีนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราก็เดินหาเครื่องดื่มต่อเลย โดยเครื่องดื่มแรกนะคะ ที่เราเลือกนั่นก็คือน้ำผึ้งมะนาว น้ำผึ้งก็สด มะนาวก็สด แล้วก็ไปต่อกันที่กับน้ำส้มคั้นสดๆนะคะ โดยที่ส้มเนี่ยมาจากส้มมาลี อุ้ยไม่ใช่ <laughs> มันก็คือส้มเขียวหวาน เห็นปะ น่ากินเวอร์
ร้อนๆเลย
ขนมอะไรไม่รู้ลืมถามด้วยมัวแต่หิว
หยิบเลย
อุ้ยอันนี้ เอาอะไรกันนี้ กุ้งกุ้งกุ้ง
กุ้งหนึ่ง
หอย หอยใหญ่เนี่ย อันนี้ค่ะ
กินไส้กุ้งนะ อุ้ย โอ้ยมันจิ้มยังไงอ่ะ
ร้อน
ก็เตาอ่ะ
ร้อนมากเลย
ขอเต้าไว้นะ ใส่ถุงไหมครับ ของกินเต็มมือแล้วนะครับ อ่ะขออนุญาตชิมก่อนเลย
กรอบมากก็ยินเสียงวะ
จริงในกลุ่ม
อร่อย ขนมร้านดอกโดน
อืม
เขาเรียกว่าขนมอะไรนะครับ ดอกโดนใส่ไข่ เป็นอาหารของภาคใต้เหรอครับ เคยได้ยินชื่อเนาะ
ขอโทษใคร อุ้ยได้ว่ะเราได้ว่ะเราได้ภาพที่ดีที่สุดของวันนี้ว่ะ
ทันนะ
อันนี้ก็โยนเหมือนกันเหรอคะ
อันนี้ไม่โยน
อ๋อ
ลูกค้าจะให้โยนก็โยนได้นะ
อุ้ยอย่าท้านะ
แต่ว่าหกไม่หกอีกเรื่องหนึ่ง แค่โยนได้
นี่หมูอะไรนะดอกโดนปะ
ขนมดอกโดน
ขนมดอกโดนถือว่า แบบว่ามีหลายรายการมาถ่ายรีวิวในนี้
อบเนยนะไม่ใช่อบกรอบ
นี่ใส่เนยเราเอารสเนยใช่ไหม ไม่ได้อบ
นะครับเนยข้าวโพด
เป็นเนยข้าวโพด อ่ะเดี๋ยวเราจะขอชิมก่อนแต่ว่ามันร้อนเขาบอกให้เอามือขยุ่มขยุ่มขยุ่มแล้วก็กินได้เลยแต่เดี๋ยวตอนนี้ทำไม่ได้เพราะว่ามันร้อน
แล้วก็กิน
กินอะไรอีกกินอะไรอีกดีอ่ะคือตอนนี้ก็เต็มมือแล้วนะ
อ้อยนี่ก็น่ากินว่ะ
อ่ะเดี๋ยวพาพี่เจมไปหาของกินเพิ่มก่อนเพราะพี่เจมเดี๋ยวหิวอีกแน่ๆเลย
<laughs> แรงว่าใส่ร้าย
จริงหิวเก่งมาก
เฮ้ยมันพายุมันเป็นก้อนอย่างเงี้ยก็
แล้วก็ชิม มันเป็นยังไงมันเป็นแป้งหวานๆ
มันหวานๆแบบเหมือนขนมอะไรอ่ะของภาคกลาง
ขนมอ้าว
แตกมันคล้ายถังแตกแต่ไม่ไส้ไม่แน่น
อ๋อเหรอ แต่ไม่มีไส้แน่น
ไส้ไม่แน่นเท่าเขามีแค่ข้าวโพดไง
โอเค
อร่อยอร่อย
เนี่ยอะไรเนี่ยชอบสีขาวมากกว่าสีแดงนะ เออสีแดง
หมุนเองด้วยอ่ะเวทมนต์เหรอ เวทมนต์ <laughs> เออชื่อร้านว่า
ที่ร้านโคคุณไม่รู้จะกินอะไรก็ต้องไปโคคุณ
กิน เป็นวุ้นเหรอครับใช่ไหมเอ่ย อ๋อเขามีเทคของเขา
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยเป็นวุ้นแล้ว
ได้ภาพไหม
ได้นิดหน่อย
ได้
ได้
ฮะ
ได้
เดี๋ยวพี่เขาอันนี้ให้
โอ้ย โอ้ยเป็นวุ้นจริงไม่จกตา
อุ้ยเพียงแค่คออ่ะ
เพียงแค่คอแค่นั้นมันมีเทคของเขา
มันเกิดจากอะไรวะ
มันเย็นไงฮะ
น้ำกับเกลือไงคะแล้วก็ปั่น
อ๋อเขาใส่เกลือ
แล้วก็
น้ำกับเกลือไงคะไม่รู้เหรอ
<laughs>
น้ำกับเกลือไง
ปั่นไงมันเหมือนไอติมหลอดนะเนาะ
อ๋อโอเคเป็นเทคนิค
แต่อันนี้เราทำเป็นวุ้นเราควบคุมความเย็น
อ๋อต้องจ่ายพี่เขาเพิ่มอีก20ค่าเทคนิคที่บอก
ค่าเทคนิคที่บอกเนี่ยบอกความลับ
ใช่เป็นสูตรลับ ขอบคุณครับ
ของกินในตลาดศาลเจ้าเนี่ยเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยค่ะก็นั่นแหละค่ะก็หมดไปเงินในกระเป๋าเราละค่ะหมด สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้และคลิปถัดไปจะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย